สวัสดีครับผม สวัสดีกับเพื่อนๆพี่น้องทุกคนนะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวเราจะมาสู้นะครับผม มาเดี๋ยวเราลองเล่นหนึ่งหนึ่งก่อนนะครับ ไม่รู้ว่าจะเจอคนหรือบอท เออ เออ ไม่ต้องทำอะไรมากนะครับด่านนี้เอ้ยยิงมุมเก้าสิบได้ไหมเนี่ยแน่ เดี๋ยวค่อยทำนะครับตอนนี้ขออัดหน้าเขาก่อน ขออัดหน้าน้องเขาก่อนอือโอ้โหเขาโดนแรงนะเนี่ยทุกคน เดี๋ยวถ้าเขายิงเราเป็นหลุมนะฮะเดี๋ยวผมจะทำมุมเก้าสิบให้ดูเอ๊ะไม่ต้องห่วงเดี๋ยวทำตรงนี้เลยแล้วกัน เดินมาตรงนี้ไอ้น้องเอาเดินดิ นี่นะครับแล้วเราก็หันหน้าตั้งมุมไว้ที่เก้าสิบนะครับผม เอ่อสิบเหรอหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ปั๊บ อ่ายิงมุมเก้าสิบนะครับตอนนี้เขายืนอยู่ที่เลขสิบนะก็คือสิบขีดนะเห็นไหมโดนพอดีเลยเป็นไง ตอนนี้เขา การที่จะยิงมุมเก้าสิบนั้นต้องตั้งองศาไปที่เก้าสิบนะครับ เก้าสิบองศาอย่างนี้นะแล้วเราก็ดูศัตรูว่าศัตรูห่างจากเรากี่ขีดนะครับแผนที่ข้างบนด้านขวานะ เห็นไหมเราก็นับไปเลยนะครับเขาอยู่ตรงเลขสิบก็ง่ายๆเลยก็สิบขีดนั่นแหละนะครับไม่ต้องไปคาดคะเนอะไรมาก ยิงไปเลยนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ตั้งมุมไว้เก้าสิบลบไปสิบก็ต้องเหลือแปดสิบองศานะครับ เพราะฉะนั้นก็โดนเต็มเต็มหัวใจนี่ เป็นไงแจ๋วไหม เลเวลสิบสี่ยิงมุมเก้าสิบปะโทเอ้ย โหดร้าย ถ้าเขาไม่ได้เปลี่ยนจุดไปไหนนะครับหรือว่าเขาแค่แบบ หรือว่าเขาแค่แบบเฉลี่ยแบบคือว่าไงอ่ะคือแบบเนี่ยเรายิงไปแล้วเขาเสียศูนย์นะฮะเขาเสียทรงเออ เขาอาจจะขยับเล็กน้อยก็ไม่เป็นไรนะครับมันก็ยังอยู่ที่เลขสิบนะเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องทำอะไรมากนะครับ เราก็จะแกล้งเขานะครับโดยที่เราจะไปใกล้ๆเขาโดยการยิงมุมเก้าสิบไป แต่ถ้าเราจะฆ่าเขาก็ได้นะครับตอนนี้ แต่เราไม่อยากจะฆ่าสงสารเขา บินไปจุ๊บๆเลย เอ๊บโอ้โหเป็นยังไงล่ะถ้าโดนถ้าเมื่อกี้นี่แบบเนี่ยเห็นไหมได้อันติพอดีเลยนะคือแบบ ใช้จรวดปุ๊บแล้วต้องอันติซ้ำได้เลยอ่ะเออเราลองใช้อันติให้ทุกคนดูหน่อยนะฮะ อืมเอ้าไกลไปฮะแต่ก็ยังโดนนะผมว่า เอ้า <laughs> ผมกดผิดนะฮะ คิดว่ามันจะหยอด ลืมไปว่าตั้งมุมไว้ตรงนั้น โอ้โห นี่คือเราไม่ใส่อะไรก็ได้เรากดแค่ power ติดเดียวก็ได้นะครับจึ๊บอย่างงี้นะฮะ นี่ชนะแล้ว โอเค เดี๋ยวเราลองไปเล่นสามสามดูนะฮะ เผื่อว่าจะเจอคนไทย ก็อันนี้ก็ไปเซิร์ฟคนไทยนั่นแหละ เออ เผื่อว่าแบบ จะเจอคนที่เป็นเพื่อนร่วมเล่นกันบ้างนะครับอ่านี่นะ เราลงมาลงต่อสู้นี่เรามีโอกาสได้เจ้านี่ด้วยนะครับ ในการอัปเกรดอาวุธนะ ก็นี่นะครับ ที่เป็นลูกๆนี่นะครับ นี่นะ ไว้อัพขั้นนะครับ ส่วนตรงนี้เราก็ต้องไปหา อ่า โหมดคนเดียวนะครับ โหมด มันจะมีโหมดอยู่ โหมดคนเดียวก็คือโหมดไปลงบอสคนเดียวอะไรเงี้ย ในภารกิจที่เราต้องไปทำอยู่แล้วนะครับ สามสาม ไปอีกสักตานึงครับ ไว้ผมมีโอกาสจะสอนยิงมุมเก้าสิบแบบดีๆนะ คือเพื่อนๆอาจจะงงอยู่ว่า เอ้ย มันคืออะไรยังไง ถ้าเกิดว่าโดนยิงแล้วควรจะทำยังไง ถ้าเสียศูนย์ ถ้าเราเสียทรงบ้างนะครับ เราจะทำยังไงนะ โดนยิงแล้วโดนหักเหลี่ยม ยิงมุมเก้าสิบไม่ได้ แล้วจะทำยังไง ยิง มันก็ต้องเดินต้องอะไรบ้างนะครับ อ่า เดี๋ยวจะจะโชว์ตานี้เลยแล้วกัน ถ้าถ้าเข้าใจนะ ภายในในคลิปนี้นะ ถ้าเข้าใจภายในในคลิปนี้ก็โอเคอ่ะ อ่า มันยิงไม่ได้ละครับ เออ ต้อง เขาต้องยิงเราเป็นหลุมก่อนนะ เราถึงจะตั้งองศาได้นะครับ มันจะเป็นแต่ละด่านนะที่เราสามารถอันนี้ได้ หรือว่าเราจะ เดินไปหาที่ที่มันยิงได้เองนะฮะ การต่อสู้นี่ต้องปิดชีวิตไปสักตัวก่อนนะครับ อ่า ไอคนที่อยู่ตรงด้านหน้านี่เรา ถ้าเราอยู่ฝั่งขวาเนี่ย เราสามารถขุดดินให้เขา ลงไปอยู่ด้านล่างได้เลยนะ โดยการทำอย่างนี้นะครับ แต่ว่ามันต้องอยู่ฝั่งซ้ายอ่ะ เออ อันนี้ก็ยิงไปแล้วมันเอาให้เขาเสียทรงไปหน่อยแล้วกัน เสียทรงทั้งคู่ อืม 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 นี่นะฮะ ถ้ามีอาวุธเคียวอ่ะ มันจะควัก ควักขุดดินดีมาก ทำให้ศัตรูเนี่ยร่วงลงไปตายได้เลยนะครับ อ่า ไอ้น้อง เอาให้พี่ยิงมุมเก้าสิบได้หน่อย ถ้าเราเดินอีกสักนิดนึงน่าจะได้แล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้ มีคนอยู่ที่ สี่ขีดนะครับ แล้วก็ ห้าขีด หกขีด เจ็ดขีด และอีกคนหนึ่งก็อยู่ที่เก้าขีดนะครับ เห็นไหม บนตารางด้านบนขวามือนะครับ มันจะมีจุดแดงๆบอกอยู่นะครับ ว่าศัตรูเนี่ยห่างจากเรากี่ขีดนะครับ เราก็ตั้งองศาไว้เก้าสิบเหมือนเดิมนะครับ เสร็จแล้วก็ลบองศาลงตามที่ศัตรูอยู่ห่างเรานะครับ อย่าลืมว่าถ้ามีลมนะครับ ตรงด้านบนเห็นไหม ตรงกลางที่เป็นลูกศรนะครับ ลม แต่ช่วงนี้มันยังไม่มีให้นะครับ เพราะว่าเรายัง เป็นมือใหม่อยู่นะ มันยังไม่มีลมเนี่ยนะครับ ตอนนี้ อ่า นี่พอดีเลย ตรงกับคนที่อยู่เก้าขีดนะครับ แปดสิบเอ็ด องศา ตอนนี้ผมตั้งได้แค่นี้ มันก็โดนคนสุดท้ายพอดีนะครับ เพราะว่าคนสุดท้ายเนี่ยมันอยู่ตรงที่เก้าขีดนะครับ ปัง ปัง การยิงนี่แนะนำว่าให้เลย เก้าสิบห้า นะครับ ขึ้นมาสักหน่อยหนึ่ง นี่ฮะ มันจะโดนตรงหัวพอดีเลย โอ้โห โหดเกินนะผู้เล่นใหม่ อืม โอ้ยคนนี้เขาชาร์จ ulti แล้วครับ ชาร์จ ulti แล้ว ชาร์จ ulti แล้ว ยังไง เดี๋ยวเรามี ulti บ้าง เราโดนยิงเสีย เสียรูปแบบไปแล้วนะครับ เราต้องขยับนะ ขยับขึ้นมาที่เดิมของเราเพื่อที่จะยิงมุมเก้าสิบได้ เอ้าไม่ได้นะฮะ อันนี้ต้องยิงกลับหลัง ยิงกลับหลังเหรอ ก็ได้นะ ยิงกลับหลังนี่ มันอาจจะงงๆหน่อยครับ แต่ก็คล้ายๆกัน แต่ผมสามารถทำได้อยู่แล้ว เต็มเต็ม โอ้โห ลูกนี้แชนติก็ดีนะ มานาพออยู่นะครับ เห็นไหม หลอด เอช พี ด้านล่าง ตรง ตรงสีเขียวๆอะที่มันเขียนว่า เอช พี นะครับ คือหลอดมานานะครับ ส่วน เอช พี ก็คือเลือดนะครับผม เรียกง่ายๆเลยนะ เดี๋ยวเราจะต้องฆ่าไปสักตัวแล้วครับ รู้สึกมันจะนานเกินไปแล้ว ไว้ชีวิตนานเกินไปแล้ว เดี๋ยวเอาไอ้คนที่อยู่เก้าขีดอะ ถ้าเราหันไปทาง ถ้าเราหันหน้าไปทางขวานะครับ มันจะมีเปอร์เซ็นต์ก็คือมันจะมีให้บอกอะเห็นไหมแต่ถ้าเราหันหน้ามาทางเนี้ยศัตรูก็จะอยู่จุดเดิม แต่ว่าเปอร์เซ็นต์จะหันหน้ามาตามเรานะครับ ตารางเออตาราง เรียกว่าตารางเปอร์เซ็นต์แล้วกันเนาะ ด้านบนขวามือสุดแผนที่อ่ะเออแผนที่ อ่ะตอนนี้เราเสียทรงแล้วเราหันหน้ากลับเป็นไง เรายังยิงไม่ได้นี่ครับ ยิงได้แล้ว เพราะว่าไอ้คนนั้นมันอยู่ที่ เฮ้ย คนนั้นมันอยู่ที่แปดสิบเอ็ด เออ ก็คือ ตั้งมุมองศาตั้งมุมองศาไว้ที่เก้าสิบนะครับ แล้วก็ลดลงมาเก้าขีดใช่ไหม เพราะว่าศัตรูอยู่ที่เก้าขีดอ่ะ ก็เป็นแปดสิบเอ็ดองศานะครับ ที่เราต้องยิง เป้ง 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 ตายไปดิ ดูเหมือนเขายิงไม่ค่อยเป็นกันนะ หรือว่าบอทก็ไม่รู้ แต่ว่าถ้าเรามีเทคนิคนี้นะครับ เราสามารถนำไปใช้และชนะบ่อยๆ ก็จะได้ของรางวัลที่ดีอยู่นะ มันก็ดีต่อตัวเรานะครับ ดีกว่าแพ้อะเออ อือหือ เดี๋ยวคุณผู้หญิงนี่จะล่วงแล้วนะ ถ้าเขาล่วงนี่คือก็ตายเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นมีจรวดอยู่นะครับ สามารถบินได้ อ้าว คนนี้เขายิงไม่โดน เดี๋ยวอัดคนคนนี้แล้วกัน คนคนนี้อยู่ที่เท่าไหร่อ่ะ หนึ่งขีด สองขีด สามขีด สี่ขีด อยู่ที่สี่ขีดนะครับ แสดงว่าเราต้องตั้งองศาไว้ที่เก้าสิบ แล้วลดลงมาสี่ขีด ก็เหลือเก้าสิบหกนะครับ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ เนาะ เดี๋ยวให้ดูนะครับ ตั้งองศาที่เก้าสิบ ลดลงมาสี่ขีด หนึ่ง สอง สาม สี่ เออ เหลือแปดสิบหก ไม่ใช่เก้าสิบหก โอเคนะครับ เราจะซ้ำเหงาเขาเลยนะฮะ เป๊บเรียบร้อยของจังหวะนี้ล่วงไปดีถ้าไม่ล่วงก็ไม่ตายถ้าไม่ตายก็ยังอยู่ เป้งเป้งเป้งอ้าวนับผิดนะครับ ไปนับไอตัวแรกนึกว่าไอตัวข้างหลังไอตัวข้างหลังอยู่ที่หกขีดนะครับให้ตายเถอะ แต่ก็ไม่เป็นไรครับไอตัวแรกตายไปเพราะว่าเขาอยู่ที่สี่ขีดนะเมื่อกี้ เออไอตัวนั้นเขาอยู่ที่หกขีดแล้วก็นับลงไปอีก ไม่จำเป็นต้องไปตั้งเก้าสิบใหม่ก็ได้นะครับแปดสิบหกมั้งไง สี่ห้าหกอ่ะเขาอยู่ที่หกขีดก็เหลือแปดสิบ นะครับ เหลือแปดสิบสี่องศา ยิงไปเหมือนเดิมครับ ปังปังปัง โอ้ถ้าไม่ล่วงก็ ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วโอ้โหชิดเดียวครับคุณผู้ชมนี่เดียว เฉียดมากไหนดูดิ ยังรอดชีวิตเหรอเออโหล่วงแล้วครับจังหวะนี้ เรียบร้อยผมล่วงตายฮะ โอเคเนาะก็สำหรับคลิปสอนมุมยิงมุมเก้าสิบนี้นะฮะใครที่ยังไม่เข้าใจก็จะอ่านมาอธิบายเพิ่มนะครับ ว่าควรจะทำยังไงเนาะ ถ้ายังไม่เข้าใจนะครับก็จะมี อี พี สองให้นะโอเคนี่ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ